สวัสดีครับ ผมช่างกฤษณะจาก แอ็ดไมร Construction นะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้มาเยี่ยมชมโครงการบ้านพักอาศัย 8 ห้องนอน พื้นที่ใช้สอย 385 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวมารู้จักกับช่างควบคุมหน้างานกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกรอบนะครับ ผมนายช่างสำริดพรหมบุตรนะครับ มีหน้าที่ควบคุมและตรวจสอบ บ้านหลังนี้เพื่อได้ตามมาตรฐานครับ เดี๋ยววันนี้เรา เข้าไปดูรายละเอียดข้างในกันนะครับ
ไปเลยครับ ตอนนี้ ก่อสร้างถึงขั้นตอนไหนแล้วครับช่างสำริดครับ
ตอนนี้กำลังเทลีนครับ เทลีนเพื่อเตรียมจะขึ้นคานคอดินอยู่ แล้วก็ ข้างหน้านี้กำลังเตรียมเหล็กปงเหล็กปอกแล้วก็เหล็กเส้นเพื่อกับการขึ้นงาน ในส่วนของคานคอดินอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำช่าง ผู้รับเหมาที่ทำงานเกี่ยวกับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับช่างคิมแนะนำหน่อยครับ
ครับผมช่างคิมครับ เป็นช่างประจำหน้างานครับ
วันนี้ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับช่างคิม
เตรียมเหล็กเพื่อจะ วางคานครับ แล้วก็เหล็กดัดปลอกครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กอะไรเฮีย
เหล็กเก้าครับ
เป็นเหล็กปลอกเนาะ
ตัวนี้ปลอกเราต้องมาดัดเองครับ เพราะ ตามไซส์เขาไม่มีขายครับ เราต้องมาทำเพิ่มครับตัวนี้
ถือว่าสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แข็งแรงมาตรฐานอันนี้
การเข้าเหลี่ยมเข้าโค้ง
นี่ก็จะเป็นช่างดัดประจำ
อ่าฮะ
นี่ก็จะเป็นช่างดัดประจำไซต์งานครับ ดัด ตามมาตรฐานบริษัทออกแบบไว้
สวัสดีครับผมช่างกฤษณะนะครับโอ้โดนแทงแล้ว อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ใช้ดัดเหล็กนะครับ ก็จะดัดได้ตั้งแต่เหล็ก 6 มิล 9 มิล 12 มิล ไปจนถึงเหล็ก 16 มิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบังคับสำหรับดัดปลอกนะครับ ก็จะมีตัวจับ 2 ชิ้น เอาไว้บังคับระยะปลอกให้ได้ระยะที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็นร่องเอาไว้เสียบเหล็กแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นลูกกลมๆนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมก็เรียกไม่ถูก แล้วก็มันจะทำหน้าที่ดันเหล็กนะครับ เดี๋ยวจะโชว์การดัดนิดนึง เมื่อเราจับเหล็กได้แนวราบได้ระดับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการ โยก โยกมานะครับ โยกมานะครับ จนให้ เหล็กของเราได้ 90 องศา ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวน็อตตัวนี้ทำหน้าที่เป็นตัวเบรก โอเคนะครับ นี่ตัวเบรกครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะยังไงครับ
จัดปอกให้ตรง
จับปลอกให้ตรงแล้วก็โยกอันนี้ไป การดัดก็จะง่ายๆนะครับถ้าเราเครื่องมือดี
ไปเลย 2อันครับ
อันนี้ก็จะเป็นปลอกที่เราดัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะเป็นปลอกขนาด 45 คูณ 15 นะครับสวยงามทีเดียว เป็นเหล็ก9เต็มแน่นอนครับ เยี่ยม ตอนนี้ หน้างานก่อสร้างถึงขั้นตอนไหนแล้วครับลองเล่าให้ฟังสักหน่อยนะครับ
ตอนนี้ขึ้นกระบวนการเทคาน step แรกก่อน
step แรก
เรียกว่าคานคอดินพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยเรียกคานคอดินครับ ตอนนี้กำลังจะผูกเหล็กเพื่อจะดิดตัวอาคารขึ้น ตอนนี้เราทำการเทลีนนะครับ
ลีน
ครับผม
ลีนคืออะไรครับ
ลี
ลองให้
นก็คือคอนกรีตหยาบที่ทำหน้าที่ เหมือน รูปวาดขึ้นมาเป็นรูปร่างก่อนว่าตำแหน่งคานที่ต้องวิ่งต้องเดินเป็นลายนี้
แสดงว่าเราก็จะเห็นแนวบ้านเนาะ
ใช่เห็นแนวบ้านเห็นตัวผังของบ้าน ครับผมเพื่อให้ มันทำงานสะดวกขึ้นลีนคอนกรีตหยาบตัวนี้ทำหน้าที่ให้เราทำงานสะดวกขึ้นแล้วก็ ดีดเส้นดีดลายเพื่อขึ้นคานให้ได้ตรงตามตำแหน่งที่ คานคอดินจะวิ่งขึ้นนี่เองครับ ตัวนี้
ช่างสมฤทธิ์ชอบทำลีนไหมครับ
ชอบครับชอบ
อ๋อเดี๋ยวลองถามช่างดีกว่าช่างชอบหรือเปล่าครับช่างชอบทำลีนไหมครับ
ชอบครับ
อ๋อ มันดียังไงครับลีนในมุมมองของช่าง
ทำงานง่าย ทำงานสะดวก แล้วก็เวลา ตีลายตีแนวจะได้เร็วครับ แล้วก็ช่วยเซตระดับท้องคานด้วยครับ
แสดงว่างานของเรานี่ จะเป็นไปตามแบบ
ครับ
ได้ฉากได้แนวได้ระดับ
ครับ ครับผมครับ
มาตรฐานเลยแล้วก็ระยะหุ้มคอนกรีต
ครับ
ก็จะดี เดี๋ยวลองไปดูลีนใกล้ๆนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง ไปเลยครับ ไปกันครับ
การเทลีน ช่วยให้ทำงานสะดวกขึ้น และ ช่วยเซตระดับ ความแม่นยำของท้องคานครับ
ก็แสดงว่าเวลาที่ช่างเทลีนเสร็จปุ๊บนี่ แนวคานเราจะได้ระดับเป๊ะเลย
ใช่ครับ
อ๋อเยี่ยมมากเลยครับ
ครับผม
ก็เป็นวิศวกรที่นี่นะครับ ก็ขอเสริมผู้รับเหมาเลยครับยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือ ช่วยในเรื่องของเวลาการขึ้นระดับอีกชั้นต่อไปนะครับมันจะได้สะดวกง่ายกับ การวัดค่าได้แม่นยำขึ้นอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับ การแบ่งกั้นพื้นที่ห้อง การเทลีนมันจะช่วยในเรื่องการ พิกัดของห้องได้ด้วยครับ มันจะทำให้ ห้องเนี่ย ได้เหลี่ยมได้ฉาก
เป๊ะเลย
เป๊ะครับเป๊ะ
อ๋อ
ไม่ error บางหลังมันจะเป็นเสี้ยว เพราะการขึ้นจากตัวเนี้ยขึ้นไม่ดี แต่ถ้า
เราก็จะมีปัญ
ใช่ครับ แต่ถ้าเราตีลายดีดลายการทำงานมันสะดวกปุ๊บ ความแม่นยำในเรื่องของระยะของห้องก็เป๊ะด้วย ครับ
แล้วก็ขอเสริมอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องของระยะหุ้มคอนกรีตหรือ covering นะครับ
ครับ
ก็จะได้มาตรฐานในการก่อสร้างที่เป็นคานคอดินแบบนี้ ระยะ covering ก็จะอยู่ที่2เซนครึ่ง3เซนนะครับ การที่ระยะ covering ได้ตามมาตรฐานก็มีความดีก็คืออากาศและน้ำไม่สามารถซึมเข้าไปถึงตัวเหล็กได้ ก็จะทำให้บ้านของเรามีอายุ ยืนนาน ก็จะทำให้บ้านของเรามีอายุที่ยืนยาวกว่าบ้านที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ
เดี๋ยว เราเพิ่งอยู่ตรงกลาง
นี่เหรอ กลางไร่ แต่อนาคตตรงนั้นก็มี
สวัสดีครับ อันนี้คือการ ส่องหาลายโดยใช้กล้องโทโทเพื่อลายที่แม่นยำครับ โอเคหันกล้องทางนี้นะครับ นี่ โอเคครับผม นิ่งครับ
การส่งของไกลๆมันต้องใช้เกณฑ์นะ
โอเค10เซนโอเค โอเค ตรงกลางของโถงบันได เป็น2เมตร50 center 2เมตร50วัดแค่นอกครับ
2 เมตร
ที่ว่าทุ่มมาอีกก็มานี่ครับ อันนี้เป็นหน้าต่างของห้องน้ำไอ้ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม
ห้องกลาง
ทีละหัวข้อแล้ว
แต่ไอตัวระบบถนน
แต่ว่าข้อดีข้อเสียคือตอนแรกมันเปิดครับแต่นั่นคือตอนนี้มันเรียบร้อยดี
เดี๋ยวจ่ายล่วงหน้าเลยก็ได้ครับ
อ๋อล่วงหน้า
<laughs>
อยากจ่ายตรงนี้
ไม่เสร็จสักที อยากเสร็จสักทีเลยครับ
3 วัน ฝั่งนี้ตอนแรกมันอยู่ฝั่งนี้ไง เห็นไหมเดี๋ยวไปคุยนู่นไป
เด็กล้างรถโอ้เด็กเปิดรถ ถ่ายทันไหมเนี่ย
ทันทันทันพี่
เชิญครับ ฝากบอก
<laughs>
ฝาก
เมื่อกี้ใครครับพี่เมื่อกี้ใครครับบอกกับกล้องหน่อยครับ
เมื่อกี้เป็นเจ้าของบ้านนะครับ เบิกก่อนทำทีหลัง สำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับกับการตรวจสอบหน้างานโดยมีช่างสำริดเป็นผู้นำตรวจหัวข้อที่ตรวจก็คือมีด้วยการ3หัวข้อก็คือ1ก็คือลีนการเทลีนถูกต้องได้ระดับถูกต้อง2ก็คือแนวคานการตีแนวคานให้ถูกต้องเรื่องที่3ก็คือการดัดเหล็กปอกขนาดให้ถูกต้องให้ได้เหล็กที่มาตรฐานตามแบบครับผม
ครับสำหรับท่านใดที่สนใจกับการสร้างบ้านของเรานะครับบริษัทแอ็ดไมรยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าหรือผู้ที่สนใจนะครับกับอำลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ